โอ้โห ไอโดดอกสะเลย น้ำบานเลยครับนี่ โอ้โห หมดที่จะมากิน ล่อเบ็ดปากผมก็แล้ว เวรกรรม
พันคอซะดีมั้งเนี่ย
นี่ครับผม
ไอโดใช้ใหญ่
ดอกสะเลยไอโด ไปเดี๋ยวขอปลดออกครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> เจ้าตัวเล็กเนาะตีเบ็ดนี่ดูนี่เป็นโล
เต็มปากเต็มคำครับ
ไม่ได้ถ่ายตอนตีเลย
นี่ครับ
กบ
กบยางนั่นนี่อามันโด
<laughs> ใหญ่นะครับผม
พ่อซื้อให้วันเกิด
ซื้อให้วันเกิดเนาะก็เลยมาตี
ใหญ่มาก
นู่นนู่นนู่น
โอ้โหไม้เดียวพอ
ไม้เดียวเองนะครับผมไปเดี๋ยวลุ้นอีกตัวครับผม
กิบห้า
ไป
ดีนะไม่หลุดอ่ะ
ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ
หวานเจี๊ยบ
ไปครับผม เดี๋ยวดูเขาตีต่อไปครับ ที่บ้านน้ำท่วมหมดแล้วนะครับผม วันนี้ว่าจะมาปักเบ็ดนะครับผม จะลองดูว่ามีปลากินหรือเปล่า เมื่อคืนไปปักก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับผม ก็
ไม่มีแม่ป่ะ ไม่มีอ่ะ
ไง
พอกแตก
ก็ได้มาสักโลกว่านะครับผม
เป็นไงวะไม่มีแม่จริงด้วย
เขาแม่ไปแล้วไป
แต่ลูกมันโตแล้วอ่ะ
ไป คลิปก็นานนะครับผม กว่าจะได้ทำ มิมพึ่งก็ยังหาไม่ได้เลยนะครับผมฝนมันตกทุกวันเลย ไปเดี๋ยวลุ้นปลาปักเบ็ดด้วยนะครับผมไปครับ อ่ะกลับมาบ้านแล้วนะครับผมก็มาให้น้ำไก่เจ้าตัวเล็กไปตีมาอีกแล้วนี่
ตัวเก่าตัวเดิม เหยื่อเก่าเหยื่อเดิม
ได้อีกแล้วเหยื่อเก่าเนี่ยครับตีในนาเนี่ย
หมานจัดอะ
ไอ้เจ้านูนเล่นไก่อยู่ ไปครับผมเดี๋ยวลุ้นปลาเบ็ดอีก
พ่อเอาไปขังใช่ไหม
คืนนี้ปักเบ็ดครับผม
หนูอาจจะเดินเลาะไปตีแถวนู้น
ไปครับ อ่ะหลังจากเจ้าตัวเล็กตีปลา ที่บ้านได้เนาะ นู่นมาตีที่นี่มาปักเบ็ดแล้วนะครับผม ก็ น้องชายมาด้วย
สวัสดีครับ
ลองดูกันนะครับผมว่าจะหมานหรือไม่หมาน นะครับผม ไปเดี๋ยวลุ้นนะครับผม
เจ้าตัวเล็กไปตกมานะครับ นี่ มองเห็นแต่ไกลๆเลยนะครับ ตัวก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับผม นี่ครับ มาให้ท่านผู้ชมดูดิ นี่ครับ
ส่งสายแล้วมันไปพันตอแล้วหนูค่อยๆดึงมาพี่ต้องถือ
โหใหญ่ใหญ่
นี่ครับใหญ่นะครับ
2 โลเนี่ยหมอ
เนี่ย
ตัวนี้2 โลได้ ไม่2 โลก็โล8โล 9 ครับผม
นี่ดูเหยื่อนี่ตัวเก่าตัวเก่านี่ตัวเก่าเลยนี่
เหยื่อตัวเก่านะครับผม
โคตรหมาน่ะ
โอ้โห สุดยอด
คนมันจะหมานะเนาะ
หมอเอ้ย
ใหญ่ไหม
โอเค
คอกเดิม คนที่บอกไม่มีปลา
จับดิ โอ้โหใหญ่ครับผม ผมยังปักเบ็ดไม่เสร็จเลย ไปครับผม
เป็นขา
อ่ะผมก็ปักแถบนี้เสร็จแล้วเนาะ ไม่รู้จะกินหรือเปล่าใช้เหยื่อเขียดนะครับผม แม่ปลาเจ้าตัวเล็กเป็นไง2 โลนะกว่าจะ2 โลครับเกือบ2 โลอ่ะ มันใหญ่นะครับผมเมื่อกลางวันก็ที่ว่าได้ตัวก็โลเป็นโลแล้วครับผม แล้วก็ เขาตกที่บ้านได้อีก2 ตัวอีกตัวผมไม่ได้ถ่าย นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นเบ็ด ปักด้วยนะครับผม พอดีผมเอาแค่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวมีน้องเขยผมปักต่อไปนู่นนะครับ ให้เป็นเพื่อนกันเจ้าตัวเล็กเดี๋ยวผมขอปักในคลอง ด้วย
อันนั้น
นะครับผม ไปครับ
เบ็ดตี2 โลนี่
พอดีก็ปักเสร็จแล้วเนาะเกือบมืดเลยครับผม ก็ให้น้องชายไปเอาไอ้ หน้าไฟนะครับผม เจ้าตัวเล็กไปตีเบ็ดตรงไหนไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปตามนะครับผมเป็นห่วงลูก ไหนครับผมเดี๋ยวค่อย รอกันครับผมไปครับ โอ้โหตัวน้อยเดียวครับผมนี่ สู้ปลาเจ้าตัวเล็กไม่ได้เลย ไปขอเลาะกันครับผม โอ้โห จะ กินเองแล้วนะครับผมดู
มาก
<laughs> ดูในกล้องเบลเลอร์เลยแต่ตัวจริงนิดเดียว โอ้โห ดูครับ
กิน3 วัน 3 คืนก็ไม่หมด
ไปเดี๋ยวดูกันอีกครับผม
ไม่ใช่ตัวใหญ่นะกินไม่ลง
สวัสดียามเช้าครับผมเก็บเบ็ดนะครับผม ได้ตัวแล้วนะครับผม กำลังใส่เกลือนะครับผมมาเก็บสองคนกับน้องชาย ยังตื่นไม่ดีเลย นะครับผม ไปเดี๋ยวไปเก็บให้หมดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันยอดรวมนะครับผม ไปครับ ผมก็เก็บเบ็ดเสร็จแล้วเนาะ ก็ได้พอได้เลยนะครับผมก็ แต่ตัวมันไม่โตแค่นั้นเองตัวมันเล็กนะครับผมสวยตัวเล็กไม่ได้เลยตีเบ็ดได้ตัวใหญ่เลย ได้สัก2 โลได้ไหม พอเช้าเนี่ย ครับผม ตายมั่งเป็นมั่งนะครับผม เนี่ย ปลาช่อนนะครับผมแล้วก็นู่น มากินเบ็ดผมนกนะครับผม ก็มาตายอยู่แล้วเนาะมันกินตายไปเลยต้องใส่เมื่อคืนเนี่ยนกพวกนี้มันจะออกหากินกลางคืนนะครับผมเขาเรียกนกแขวกเต้านะครับผมไม่ใช่นกแสกนะนกแขวกเต้า คล้ายๆนกขยานะครับผมกินมันครับผม เคยได้บ่อยนะครับผม เราไม่ได้ฆ่าเขานะ เขาตายแล้วเขากินเบ็ดผมนะครับผม ไปครับผมคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมเจ้าตัวเล็กไม่ได้มาด้วยยังไม่ตื่นนะครับผมไปครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ